เรื่อง Bake Me Please เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของอ่าชายหนุ่มห้าคนนะครับผมที่มีความฝัน
อืม อืม
เหมือนเหมือนคล้ายๆกันแต่ว่ามาจากเขาเรียกว่า
อืม มีภูมิหลังที่ต่างกัน
อ่า ภูมิ ภูมิหลังที่ต่างกันใช่ครับจนกระทั่งเขามารวมตัวกันเนี่ย
ใช่
ก็ความเกิดความวุ่นวายเกิด
อืม
อือหือ
ความแบบทุกอย่างแบบ มา วุ่นวายอลหม่านอยู่ในนั้นนะครับผม
ในร้านขนมร้านหนึ่ง
ใช่ครับผม
ใช่ก็ Bake Me Please มันไม่ได้เล่าถึงเรื่องแค่ความหวานเท่านั้นครับเป็นซีรีส์ที่ครบรสไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องคนรักเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวเราจะเล่าทุกอย่างเลยครับเส้นเรื่องทั้งหมดก็จะเชื่อมโยงกันด้วยขนมครับด้วยความที่โอ้ยเห็นไหมผมตอบดีใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> ก็ทั้งหมดเชื่อมโยงด้วยขนมครับคือเราทุกคนอ่ะมี skill การทำขนมติดตัวอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งวันหนึ่งอ่ะผมก็มีเหตุผลบางอย่างคืออยากช่วยเหลือยายแล้วก็อยากเปิดร้านของตัวเองก็เลยมาเรียนรู้จากร้าน Temptation ที่มีเขาทั้งสามคนอยู่ครับและซึ่งการที่ผมจะเข้าไปได้ก็มี
อือหือ
อะตอมที่เป็นเพื่อนรักของผมพาเข้าไปครับ
พาเข้าไป
ซึ่งการเข้าร้าน Temptation มันก็จะ ต้องยากพอสมควรเพราะว่าร้านเราก็ในเรื่องอ่ะมันคือร้าน
อืม
top top ของ
อืม
ของของย่านนั้นของแถวนั้นอยู่แล้วครับผม
อืม
อือหือ
ซึ่งเด็กคนเนี้ยจะแบบจะมาเข้ามาเป็นพนักงานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมซึ่งก็ต้องผ่านหลายด่าน
อืม
มาตรฐาน
มากๆใช่ครับ
อืม
มาตรฐานสูง
มาตรฐานสูง
ใช่
อย่างตัวกายนี่ก็ เอ่อเป็นเชฟที่เก่งระดับหนึ่งเลยครับแล้วจนถึงขั้นเปิดร้านร่วมกับเพื่อนได้แล้วก็มีความสามารถแต่ว่าตัวกายเนี่ยก็จะมีปมปมในใจแหละครับกับกับเพื่อนอะไรแบบนี้ครับกับกับเพื่อนว่ารู้สึกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยมัน
อืม
มันพูดถึงได้ถึงขนาดไหนครับเนี่ย ก็คือมันก็มีปมกับเพื่อนรู้สึกว่าเออเพื่อนเนี่ยทำอะไรก็ได้แสงไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเองเนี่ยคือความเก่งก็พอๆกันแต่ทำไมถึงเพื่อนถึงแบบได้ได้แบบได้ความสนใจไปทั้งหมดอะแล้วทำไมเราล่ะเราก็มีความสามารถนะอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในซีรีส์ที่ที่ที่ทำให้ตัวเชฟกายได้ตัดสินใจแบบบางอย่าง
อืม อ่า
อืม
อะไรแบบนี้ครับผม
เขาหล่อกว่าหรือเปล่าพี่
ใช่เขาหล่อกว่าเขาเก่ง
ว้ายเขาหลอก
เออ
กว่า
หมายถึงใครเรากว่า
อ๋อนี่หล่อกว่า
ไม่หลอกกว่า
ไม่คุณที่สุดครับ
เขาหลอก
อ่ะชมกัน
เพื่อน
อืม
ไปชมกันมา
เออโอมก็เชฟชินนะครับเชฟชินก็จะเป็น เป็นขั้วตัวละครที่ค่อนข้างจะอยู่ในด้านเหมือนจะด้านมืดที่แบบว่า
พระจันทร์
ใช่ครับใช่เหมือนเป็นพระจันทร์กับพระอาทิตย์เขาจะเป็นพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่เหมือนเราเติบโตมาในบ้านเด็กกำพร้าที่
อืม
แบบโดนเราโดนทิ้งมาโดยตลอดทั้งชีวิตแล้วก็จนกระทั่งเราโตมาเราก็ต้องคิดว่าเราต้องอยู่ได้ด้วยด้วยตัวเอง
อืม
จนกระทั่งเราโอเคทำให้ตัวเองเก่งอะเป็นเชฟเป็นอะไรเราก็รู้สึกว่าโลกนี้ฉันแบบ
อืม
อาจจะแบบ เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางอะไรครับผมไม่มีใครจะมาแบบจะเข้ามาอยู่กับเราได้จนเราได้เจอคนคนหนึ่งที่ เขามาเหมือนแบบทำให้เราเปิดโลก
อืม
สว่างอีกโลกหนึ่งได้
ทำให้โลกสดใส
ทำให้โลกสดใสได้
นั่นก็คือ
มาทลายกำแพงเราเหรอ
ใช่ครับมาทลายกำแพงค่อยๆทลายค่อยๆจริงๆด้วยเปิดเนื้อเรื่องเนี่ย
อะตอมอืม
อืม
ด้วยตัวละครนี่มันจะดูแบบเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องเป็นแบบนี้ทำไม
อืม
แต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วจะเริ่มเข้าใจ
อืม
ครับผม
มีความน่ารัก
อืม
ตัวตัวตัวชินนะพอ
ใช่
อืม
พอเห็นในซีรีส์นะ
เออใช่
แข็งนอกอ่อนใน
ตอนตอนสองตอนอะไรเงี้ย
เออมันดูน่ารักอ่ะ
เหมือนเหมือนทุเรียน
เออมุกนี้เล่นไปแล้ว
อ๋อไม่เล่นไปแล้ว <laughs> โอเค
แข็งนอกอ่อนใน
ครับ
ก็ของผมครับก็อย่างที่บอกคือตรงข้ามกับชินทุกอย่างเลยคือพีทเนี่ยจะเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ได้รับความรักจากยายมาเต็มเปี่ยมเลยครับดังนั้นพีทอาจจะมีความสดใสความร่าเริงคือคิดโลกไม่ใช่คิดโลกมีมุมมองความคิดในแง่บวกตลอดเวลาครับ
อืม
อืม
ก็จะเป็น feel เหมือนพระอาทิตย์เลยจนกระทั่งวันหนึ่งได้มาเจอเขาครับพีทก็จะมีความสงสัยว่ามันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆหรอคนที่แบบตรงข้ามกับเราทุกอย่างคนที่คิดลบทุกอย่างจนกระทั่งวันหนึ่งแบบ เราก็เริ่มมีความเข้าใจในตัวเขามากขึ้นจนเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างขึ้นครับ
อืม
ใช่ครับซึ่งขอขยายความนิดนึงตเพราะว่าการที่พีทเป็นแบบเนี้ยมันเลยส่งผลถึงถึงตัวกายด้วยตอนนี้ว่าเอ้ยทำไมเขาสดใสจังมีแต่มีแต่พลังบวกเลยอะไรแบบเนี้ยกายก็เลยรู้สึกว่าโอ้เด็กคนนี้มันน่ารักแล้วก็
อืม อืม อืม
แบบ นั่นแหละครับอ่า
อ่า เริ่ม spoil
อืม
อ่า
แล้ว
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
<laughs>
ใช่ครับผม
ครับในตัวของอะตอมนะครับที่รับบทเป็นอะตอมก็เห็นได้ชัดว่าอะตอมเล่นเป็นอะตอมเลยซึ่งอะตอมเนี่ยจะมีความเหมือนอะตอมที่อยู่ในบทของอะตอมนะครับมันนิสัยอะตอมมันจะเป็นอะตอมเลย
เออตอมเอออะตอมแล้วก็อะตอม
ก็คือ
ตอนนี้หมายถึง
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ
หมายถึงอะตอมไหนเนี่ยตอนนี้
อะตอมนี่แหละอะตอมผมว่ามันมันมีความใกล้เคียงกับใกล้เคียงกับผมเพราะว่า เขามีความเป็นเด็กวัยรุ่นที่ยังหาเป้าหมายในชีวิตไม่เจอครับผมแต่เมื่อมี โอกาสเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาจะทำเต็มที่แล้วก็เวลาเวลาที่เราอยู่กับคนรอบข้างเนี่ยเรามักจะชอบสร้างเสียงหัวเราะให้กับ
อืม อืม
คนที่อยู่รอบข้างเราซึ่งมันก็เหมือนตัวเราเองครับเพราะว่าเอ่อ ในเรื่องเนี่ยผมจะเป็นเด็กที่แบบไม่มีเป้าหมายใช่ป่ะแล้วแม่เราอ่ะก็คอยแบบหาแนวทางให้ให้เราแบบ
ใช่ปะ
พี่
เออให้หาเป้าหมายให้เราเจอสักทีอ่ะซึ่งเขาก็แนะนำมาให้มาฝึกงานที่ร้าน Temptation ครับผมเราก็ได้มาฝึกแล้วก็เกิดปัญหาวุ่นวายเราก็ต้องแบบคอยแก้
ผมว่าใช่นะ อืม
ไม่ใช่คอยแก้คอยเพิ่มปัญหา
อืม
อ้าว
คนนี้
ตัวตึงของของเรื่องเหรอตัวตึงซีรีส์เหรอ
ใช่ใช่
ทั้งในเรื่องทั้งชีวิตจริงครับ
ใช่ชีวิตจริง
อืม
ด้วยความที่น้องอาจจะเป็นน้องเล็กสุดในกลุ่มพวกเราห้าคนน้องก็จะมีความตลกหรือน้องก็อาจจะ
ไม่ตลกครับแต่เป็นน้องเล็กที่
เออ
เออ
ชอบโดนแกล้ง
เออ
เพราะอายุแค่สิบสองเองปะ
ฮะน่ะน่ะอ่ะ
<laughs> บ้าสิบห้า
อืม
ครับตัวโอบเองก็เป็นคนที่รักเพื่อนครับก็เลยชวนเพื่อนๆทั้งสองคนเนี่ยมาเปิดร้านด้วยกันเพราะว่าเราแบบ
ตา
อยากจะอยู่ใกล้เพื่อนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ตา
จนจนสุดท้ายในยตัวโอบก็คิดอ่าเกินเลยไปหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่า ซึ่งในร้านเนี่ยเราเราจะเป็นคนที่คอยคอยจัดการมากกว่าเลยครับ ใช่เป็นผู้จัดการร้านแล้วก็ปล่อยให้
เป็นเจ้าของร้านเลยแหละครับ
ปล่อยให้เชฟสองคนนี้ดำเนินการไปเลยครับแล้วก็รับน้องๆรับอะไรเข้ามาแล้วคอยดูแล
ใช่
ผมว่ามันมีความคล้ายๆกับพี่เปรมอยู่เพราะว่าเขามีความเป็นพี่ใหญ่แล้วก็คุมพวกเราอยู่ด้วยน้ำเสียงของเขาแล้วก็แบบว่า
ใช่ อืม
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ ย
อ่ะไม่อยู่ละ
มันจะคุมไม่อยู่แล้วล่ะ
<laughs> ไม่อยู่ละเพราะประโยคเมื่อกี้เลย
<laughs> ไม่อยู่ละ
อ่าคุมไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไปครับ
มันสนุกมากๆครับ
สนุกมีความสุขครับมีความสุขจริง
มันเหมือนเราได้ไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
ใช่
แต่ว่าก็จะมีความยากอย่างที่ผมเคยพูดไปว่ามันคือการที่เรามามาทำงานกับการเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันพอมันสวิตช์
อืม
ๆอืม
เข้าตัวละครแล้วมันจะค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซีเรียสหรือเรื่องสนุกก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันสนิทกันแล้วก็บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะอันนี้จาก character หรือว่าอันนี้จากจริงหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้จากบทหรือว่าอันนี้จาก
ใช่
เออ
อะยกยกตัวอย่างเสียงน้องตอนมันฮึอย่างเงี้ยบางทีเราเข้า
อิมไว้ อ่า
ลองซิลองซิ
ซีนแล้วเขาฮึเราก็แบบเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเอ้ยยังไงอะอันนี้คือเล่นหรือว่าหรือว่าหรือว่าในซีรีส์แต่พอหันไปอ๋อเขายังเขายังคีปอยู่อ่ะเขายังแบบอ่ะโอ
เออ อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ใช่
เคแล้วเราก็แบบ
แต่ละ
<laughs> เรากั้น
เดี๋ยว <laughs> มุมปากเราไปแล้วอะ
คืออย่างผมเข้ากับทุกคนเมื่อไหร่ผมจะเป็นคนที่ชอบหลุดขำก่อน
เส้นตื้น
เออเส้นตื้นเพราะ คือเหมือนเราเล่นด้วยกันนะพี่มันจะมีความผ่อนคลายดังนั้นมันจะมีความกล้า improvise กันมากครับ
อืม
ดังนั้นแบบบางคนก็ไม่รู้เลยว่าจะเล่นอะไรมาหรือจะแสดงอะไรออกมา
มันจะออกมันจะออกมาเวไหน
เอออยู่ อยู่ๆก็บางคนก็โพ่งออกมาบางคนอยู่ๆจะหัวเราะอยู่ๆบางคนจะพูดอะไรเขาก็พูดออกมาจนบางทีเราก็ตั้งรับไม่ทันจนหลุดขำออกมา
เวลาเราอยู่กับพี่ๆทั้งห้าคนอ่ะเราก็จะเราก็จะชอบคุยกันจนแบบบางครั้งเราลืมแบบ โฟกัสข้างนอกว่าเขาสั่งอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยกลัวกลัวหลุดโฟกัสงานครับผมใช่ แค่นั้นเลย
ก็อย่างมันมีซีนล่าสุดของ อี พี สองที่ผ่านมา น่าจะ อี พี สองเนอะหรือ
อี พี สองที่
ใช่ที่
ที่ยืนกันอยู่ตรงต้นไม้ปะ
ที่ที่ร้านใหม่ใหม่พี่เหรอ
อ่าใช่
อ่าใช่
ใช่
ขอ
ใช่
ขอโทษเหรอ
เออใช่ขอโทษ
อ่าใช่ซีน
ใช่ใช่
เหรอ
ขอโทษ
ขอโทษ
แล้วผมก็อยากแกล้งน้องไงผมไม่ได้นัดกับน้องก่อนผมก็ตบขาน้องตบตบไม่หยุดเลยแล้วสักพักแบบทุกคนเขาก็เดินเข้ามาแล้วเป็นซีนซีนหนึ่งที่ พี่ชินเนี่ยเขาจะต้องขอโทษไปครั้งแรกแล้วซึ่งทุกคนจะต้องมี react ที่ตกใจกับคำนี้ บางคนก็จะอะตอมก็จะฮึ อย่างพี่ภูมิก็จะฮะ
ฮะ
ฮะ
แล้วก็ฮะ
ฮะ
ฮะ
แต่ประเด็นคือมันฮะสองรอบ
อ่า
เนี่ยแล้วพี่อะพี่อะขัดคนแรกเลยคุณหารอบเดียว
ประเด็นคือตอนตอนแรกนึกว่ามันมันฮะเล่นอ๋อฮะใหม่ผมนึกว่ามันฮะเล่น
อืม
แล้วก็ขำเลย
เอ้า อ๋อแล้วก็หลุดขำเลย
แล้วทีนี้พี่การก็หลุดเลย
อืม
มีการเอาเลย
พี่การ
พี่การเอาเลย
ตอนนั้น
เอาเลย
มันกลายเป็นว่า
ติดเล่นเกิน
ใช่มันแต่จริงๆเราเราไม่ได้ตั้งใจเล่นนะแต่ว่าจริงๆอยากจะ keep character แล้วก็ให้มันเป็นแบบ
อืม
มุกเล็กๆใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันกลายเป็นว่า
เออ ไม่รู้ไงไม่ไม่รู้กันว่ามันจะ
<laughs> ใช่มันกลายกลาย
ว่า
เล่น
ใช่
อืมการเล่นแบบธรรมชาตินะครับ
ใช่
ใช่
เออ
ครับ
แล้วก็มีอีกซีนหนึ่ง อี พี สามเป็นซีนที่น้องอะตอมเข้ามาเพอลืมโทรศัพท์อ่า
โอ้
อ่า
แต่ผมกับเชฟชินเนี่ยก็คือกำลังทำเค้กกันอยู่แล้วก็นึกว่ามีโจรมาบุกผมเดินออกไปสุดท้ายเจออะตอมแล้วเราก็มีความแบบเพื่อนรักเนี่ยพี่เราก็มีความตบหัวไปทีอะไรเงี้ย
ครับ โบ๊ะ
ซึ่ง
ถึงแปะ
ชอบเลยชอบเลย ถูกกระทำชำเรา
ใช่ซึ่ง ตบหัวไปทีละตอนเล่นวันนั้นอะคือเทคแรกผมตบน้องไปทุกคนหลุดขำหลุดขำกันหมด
ตบใหม่ครับ
เทคสองต้องตบใหม่ก็ยังหลุดกันอีก
ตบไม่
ก็ตบอีกครับ
ก็ตบทั้งวัน
ใช่ ใช่แล้วก็มีสักพักน้องก็เหมือนเริ่มจับทางนะน้องดีดหูผมกลับในซีน
อดีตเองเหรอ
หาเอาคืน
เดี๋ยว
ใช่ดีดเอง
เออเขาเขาไม่ได้หลอกผมคิดเองเลยดีดบีดไหน
ใช่
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
ไม่แล้วเป็นซีนที่เขาต้องยืนอยู่ข้างหลังและเขาจะต้องกั้นขำ แล้วสักพักเหมือนต่างคนต่างกั้นกันไม่ได้พี่ก็หลุดขำกันทุกคนทั้งสามคน
แต่จริงๆอ่ะเบื้องหลังอ่ะมันมันฮากว่านี้ใช่ครับผม
อืม
ครับ
ก็ไม่รู้จะอธิบายไงต่อเออนั่นแหละ
อ่ะ
แค่อยากเสริมแค่อยาก
จะเล่าอะไร
นั่นแหละ
เสริม
ใช่เสริมเสริม
นั่นแหละก็ขำอย่างนี้เลยเออ เราเป็น love scene ที่มีเรื่องราวแล้วก็มีเหตุผลของการกระทำของทุกๆ
ครับผม
love scene ในเรื่องของเรา
ใช่ครับ แต่มันอบอุ่น
อืม
ทุกขณะเล่นเองก็รู้สึกว่ามันมัน เอ่อพอรู้สึกขาดแล้วพอรู้สึกมีการมาเติมเต็มอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเออมันอิ่มใจในการเล่นอะไรครับ
อืม แล้วอันนี้คือไม่ใช่แค่ในเรื่องเท่านั้นครับพอในชีวิตจริงอ่ะเหมือนเราเป็น partner ที่ดีต่อกันเรามีการสื่อสารต่อกันดังนั้นทุกๆ
ครับ
love scene อ่ะผมรู้สึกว่าเราทั้งสองคนมีการสื่อสารกันที่ดีแล้วก็
ครับ
เชื่อในตัวละครนั้นจริงๆจนแบบถ่ายทอดทุก love scene ออกมาให้คนดูได้เห็นครับ
มันจุดพีคของอารมณ์จุดหนึ่งแล้วพอแบบ ทุกอย่างความรู้สึกมันแตกออกมาแล้วมันก็ทำให้แบบ love scene นั้นเป็น love scene ที่แบบมันมีความหมายที่แบบ
อืม
แบบลึกลงไปนะครับสำหรับ
อืม
เออ
ตัวตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เจอความน่ารักอบอุ่นความเอ่อความมิตรภาพของเพื่อนที่แบบ มันกลมเกลียวกันดีอะครับผมรู้สึกว่ามีความเป็นธรรมชาติในตัวละครสูงอะไรอย่างเงี้ยครับคนอาจจะได้อ่าความสุขมันส่งถึงกันได้ผมเชื่อว่าแบบว่ามันอาจจะส่งไปให้คนดูคนดูเขาจะรับรู้ถึงความสุขถึงความละมุนถึงเรื่องราวต่างๆของชีวิต
อืม
อ่าครอบครัวของเราเนี่ยแหละครับ
ใช่แต่ต้องต้มน้ำให้มันร้อนพอนะ
ใช่ คนละอบอุ่น
เดี๋ยวมันไม่สุก
เดี๋ยวคนละเออ
เออ
เอาไปอบดีกว่า <laughs> เพราะอบฉันที
โอ้ฉันที Bake Me Please
ไม่ใช่ ฝาก Bake Me Please พิชิตใจนายสายหวานนะครับผมด้วยนะครับ
ครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาสี่ทุ่มสิบห้าครับทางช่องแปดครับ
ครับผมแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะครับ
แล้วก็ Inter Fandom นะครับรับชมได้ที่กาก้าอุลาลานะครับ
ฝากด้วยนะครับผมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับครับด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับ